ลาวมาด้วยแล้วก็เชิญมาลำอะไรด้วย พม่ากัมพูชามาด้วย แต่ว่าเนื่องจากเป็นโควิดก็เลยต้อง ระงับไปก่อนตัว สิ่งนี้มันก็จะค่อยๆพัฒนาเราไป นะครับอันนี้ก็ฝากทุกท่านด้วยว่าพระนี่ก็คือ ทำให้ใจเราดี เมื่อใจเราดีเราก็มีความสุขแค่นั้นเอง
ครับ
เนาะ
ครับขอบ
เกือบเต็ม ครับเหลืออีก500กว่าคนนะครับเหลือ500กว่าคนแล้วก็ขาด พิธีพุทธาภิเษกเหรียญที่ระลึกเข้าไปด้วย และทำพิธีเจริญพุทธมนต์ตอนเช้าด้วย นะครับพอเราเปิดหัวด้วยความสนุกด้วยรำวง รื่นเริงกินนารีประเพณีพระดำน้ำนะครับขบวนถัดมาก็จะเป็นขบวนของพระพุทธมหาธรรมราชา หรือขบวนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและกรมการเมืองทั้ง4ฝ่าย งบประมาณจากทางจังหวัดอย่างเดียวพอไหมไม่พอหรอกครับเราใช้งบประมาณในการจัดงานเกือบ10 ล้านบาทแต่ว่า หลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่ท่านทราบก็คือต้องไป ใช้พลังในการดึงงบประมาณกลับมาในการจัดงานจนสำเร็จไม่ใช่น้องสื่อมวลชนครับที่มีความห่วงใยแล้วเราก็จะช่วยกันถ่ายทอดงานพระดำน้ำของเราให้เป็นที่ประจักษ์สู่สายตาพี่น้องประชาชนชาวไทยและทั่วโลกขอบคุณผู้ร่วมจัดงานทุกท่านทั้งกรรมการทุกฝ่าย นะครับหลายๆท่านที่ผมไม่สามารถเอ่ยนามได้ หวังว่าการจัดงานประเพณีพระดำน้ำปีนี้เราจะจัดด้วยความสวยงามและประทับใจสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมชมงานของเราในปีนี้ครับขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ500 ปีนะ
ได้มาร่วมพิธีถือว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมเองเป็นคนกรุงเทพ ไปได้โอกาสที่ได้ไป รายงานตัวกับท่านผู้ว่า เมื่อผมจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อย่างเต็มกำลังความสามารถ
การจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีท่านประธานสภา วัฒนธรรม
การสนับสนุนการจัดงานครับ ให้การสนับสนุนโดยต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีครับสำหรับช่องไหน ให้การสนับสนุนปีนี้ธนาคารออมสินเขตเพชรบูรณ์ 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาทท่านผู้บริการธนาคารออมสินเขตเพชรบูรณ์นะครับให้เกียรติเป็นผู้มอบ